สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง มหาศึกล้างพิภพ
ในใจเกือบแบบ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าค่ะ
จ้าไปดูกันต่อว่าหลัวเฟิงเราจะได้เรียนรู้อะไร
ขึ้นยานไปกำลังจะทำอะไร
ใช่ พอสอบปปทาจะถ่ายทอดอะไรให้นะครับผมไปลุ้นกัน
นะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณ WeTV ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยจ้า
ไป
หวังสิงอันผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีการหายตัวไปของนักสู้ช่วยความร่วมมือด้วย
พระประธานฉันพร้อมแล้ว
การสืบทอดอันยิ่งใหญ่ของเจ้านาย
ตอนที่หกสิบเก้า
ไม่นานอารยธรรมที่โลกมากและป่าเถื่อนจะมุ่งมาที่โลก
ถูกต้องฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ที่นี่คือ
ป้อมปราการสีแดง ที่นี่คือสถานที่เสมือนที่ฉันสร้างให้นายหลัวเฟิง
ปากการ
มาตรฐานการสืบทอดของเจ้านายสูงมากสำหรับนายต่อจากนี้ฉันจะชี้แนะการฝึกของนายในรูปแบบการต่อสู้จริงๆนายจะแกร่งขึ้น
อื้อหือ
พระประธานเธอคงไม่ให้ฉันสู้กับข้าผู้ติดตามหรอกนะ
ปอดแหกเกินไปแล้ว จะมีพวกเขารุมนายแล้วนะในหมู่พวกเขาอูจากับจิ้วเซี่ยคือพันธุกรรมนักสู้ ตัวอีหมอเคอตัวและเสวียนอี้คือนักอ่านจิตฉันจะจัดการให้พวกเขาอยู่ระดับเดียวกับนาย
เอองั้นคู่ต่อสู้ของฉัน
พศ
ตัวอีคือเผ่าคริสตัลหนึ่งในหกเผ่าสูงสุดในอวกาศ เผ่าคริสตัลแสวงหาความยิ่งใหญ่ ตัวอีคืออัจฉริยะในหมู่พวกเขา เขาไม่พอใจกันให้ส่วนรวมมาก่อนจึงทรยศเผ่าพันธุ์ช่วงชิงจุดเด่นของร่างกายคนต่างเผ่าพันธุ์ไป สอบหาความยิ่งใหญ่ไม่หยุดหย่อน ไม่มีด้านใดที่เป็นจุดอ่อนเหมาะกับนายที่สุด ตอนนี้ฉันจะใส่ความทรงจำของตัวอีเข้าไปในร่างโคลนหลัวเฟิงถึงฉันจะลดพลังของร่างโคลนได้แต่ยังไงเขาก็อยู่มานานหลายสิบล้านปีแล้วสำหรับนายก็ถือว่าอันตรายขั้นสุด
ปัญญาประดิษฐ์ทำได้ทุกอย่าง ใส่ความทรงจำดูน่ากลัวนะ
อืม
เป็นร่างคนแบบตัวโตมาก
หลัวเฟิงระวัง
การเคลื่อนไหวเร็วมาก
โอ้
เฮ้ย
ไม่คิดว่าจะอยู่ได้ในพริบตา การควบคุมพลังเฉียบขาดแบบนี้ น่าอัศจรรย์จริง
บนตัวเจ้ามีกลิ่นอายของนายท่าน เจ้าคือใคร
เขาคือลูกศิษย์ของเจ้านาย เฮ้ย
ป้าป้าถาเจ้ายังอยู่อีกเหรอ
ผิดหวังเลยสิ ตัวอี ในมิตินี้ ฉันคือผู้สร้างเธอ ฉันขอสั่งให้เธอฝึกฝนหลัวเฟิง
ๆ เออ
ฮะ เอา
งั้นถ้าสังขารเจ้า ก็ไม่ต้องทำตามคำสั่งนี้แล้วใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
ผู้อาวุโส
ในฐานะศิษย์ของนายท่าน
เออเออ
เจ้า อ่อนแอเกินไป
หลัวเฟิงเตือนนายไป ถึงจะเป็นระบบจำลองการต่อสู้ แต่ความเจ็บปวดและความรู้สึกทุกอย่างคือของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เหรอ วิธีต่อสู้ของผู้แข็งแกร่งระดับอมตะ
โอ้ เหมือนแค่ดีดนิ้วอะ
จริง
ก็สามารถตุยได้เลย กระเด็นไปถึงไหน
ฉันจะเจ็บปวดยังห่างไกลนะฉันไม่สามารถระเบิดพลังได้เพียงพอ มนุษยชาติ อยู่ในสายน้ำแห่งวิวัฒนาการอยู่ในอันตรายตลอดเวลา หรือว่า สติตื่นรู้ของฉันที่เข้ามาในหัวของฉัน ยังไม่แข็งแกร่งพอ นี่ก็คือ ความรู้สึกของการตายเหรอ เมื่อกี้ฉัน เขาใช้แค่ท่าเดียว
หลัวเฟิง คริสตัลนั่น ใช้เปลี่ยนรูปแบบโจมตี
เจ้าสู้กับข้าแม้แต่กระบวนท่าเดียวก็รับไม่ได้ ไม่สมควรเป็นศิษย์ของนายท่าน ไม่สู้กำจัดทิ้งซะเลย
งั้นการต่อสู้ต่อจากนี้ต้องรบกวนผู้อาวุโสตัวอีแล้ว
ตัวอี
ฉันช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยให้ก็แล้วกัน
น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
แค่ขนาดตัวก็ต่างกันมาก
ของเจ้านายได้อารมณ์กว่าใช่ไหมล่ะ
ข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน
โทษเทพสีขอน
โอ้โห
โอ้ย
ว้าย
เหมือนทะลุตาเลย
ข้าเดียวอีกแล้ว ดาบสายฟ้าเก้าขั้น
โอ้เขาเร็วมาก ตัวอีปะ
ตัว
แขนเป็นกระบี่แล้วเหรอ
โอ้ อาวุธนางแบบมีหลากหลาย เหมือน
เฮ้ย โย่
โอ้ยโดนลุม ผีเสื้อลุม
แข็งแกร่งมากเป็นความแข็งแกร่งที่เอาชนะได้ยาก
ฮะ ฮะ
เฮ้ย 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 เย้ ภายใต้แรงกดดันจากการตายนับครั้งไม่ถ้วน
โอ้
ใกล้จะถึงจุดวิกฤตบางอย่างแล้ว
ต้องเรียนรู้ได้ได้เรียนรู้อะไรสักอย่าง
จุดตันเถียนกำลังปลดปล่อยพลัง
เฮ้ย เฮ้ย
จุดตันเถียนใช่ปะ
ใช่
เจ้าไม่มีความสามารถจะแตะต้องข้า
ก็ว่าชื่อคุณ
เลิกการเป็นศิษย์เถอะ
โอ้ย
กำลังแล้ว
วายวายเกิดอีโว
ร่างกายหลวงมันบรรลุแล้ว
ว้าว
ร่างทองคงกระพันงั้นเหรอ
เพราะความต่างของร่างกายพลังในอวกาศที่ดูดซับได้หลักๆจะแปรผันเป็นพลังพันธุกรรมแปดชนิดคือทองไม้น้ำไฟดินสายฟ้าลมและลำแสง การเปลี่ยนรูปของหลัวเฟิงคือร่างทองคงกระพันที่มีลักษณะเป็นทองพบเจอได้ยากร่างทองคงกระพันทำให้ร่างกายหลัวเฟิงเขาปะทะกับตัวอีได้
ร่างทองคงกระพัน
เฮ้ย งั้นลองท่านี้ดู ย่า
เลิศ เก่งขึ้นมากแบบ
เฮ้ยย่า
ร่างกายที่เกิดจากการก่อผนึกเพิ่มพูนพลังป้องกันได้ แต่ว่า ตัวอีไม่ได้มีแค่นี้
โอ้โห
อ๋อ อ๋อ
เข้าตา
อ๋อ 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 อ๋อ
โอ้
อ๋อน่ากลัว เขาพลังน่ากลัวนะ
ความรู้สึกที่ดวงจิตดับสลายในชั่วพริบตา
นั่นคือหอคอยมายาวิชาลับโจมตีของเศษอุกกาบาตทมิฬ คือวิชาต่อไปในการฝึกของนาย เหลือเฟิงยินดีด้วยที่ฝึกฝนขั้นแรกสำเร็จร่างกายบรรลุระดับดาวเคราะห์ขั้นหนึ่งแล้ว
เป็นร่างทองของหลัวเฟิง
รู้สึกร่างกายเต็มไปด้วยพลัง
แต่ยังห่างจากมาตรฐานอีกไกลการฝึกเพิ่งจะเริ่มขึ้น
ฐานทัพเจียงหนานวันที่เก้าเดือนสองปีสองพันห้าสิบเก้า แม่ครับ พี่ยังฝึกอยู่แม่อย่ากวนเขาเลย
แรงโน้มถ่วงมากกว่าโลก หนึ่งพันแปดสิบแปด เท่า
นี่คือห้องอะไรนั่นหรือเปล่า
น้ำหนักบนตัวฉันมากกว่าเจ็ดสิบตันแล้วแค่ยืนขึ้นก็แทบจะหมดแรงอยู่แล้ว
อ๋อมาฝึกกับตัวเอง
ฝึกหนักมาก
นี่คือเศษยาน
ระดับแบบ ดาวเคราะห์เนาะ
เศษเหล็กแล้วนี่ระดับต่ำเกินไปใช้ซ่อมยานเศษอุกกาบาตทมิฬไม่ได้สักนิด หวังว่าล็อตหน้าจะระดับสูงขึ้นมาหน่อย เฮ้ย ฝึกร่างแรงโน้มถ่วงอีกนะ
โอ้
เฮ้ย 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 นี่
เยอะ
เฮ้ยนี่ เฮ้ย
เก่งมาก
เครือเสียดแม่
เริ่มโตแล้วนะเครือ
เฮ้ย นี่
ชุดเทวทมิฬปกป้องเจ้าไม่ได้ ต่อไป การตายของเจ้าจะเจ็บปวดยิ่งกว่า เฮ้ย เฮ้ย
โดนเวียง
โหดมาก
เฮ้ย
ว้ายเขาหลุดได้
แล้ว
เฮ้ยไม่คิดว่าจะปล่อยพลังจิตสิบเก้าสายควบคุมเศษสำริดแซมแดงได้แล้ว
สำริดแซมแดง
เศษชิ้นนี้หลุดออกมาหลังยานเศษอุกกาบาตทมิฬถูกโจมตีเพราะพลังงานที่ปกคลุมรอบยานเลยตกลงมาบนโลก
นั่นคือช่วงเวลาที่ยากจะลืมจริงๆ
ชุดเกราะเครือเสียดเมฆ ช่างทนทานจริงๆ ฮะ
เข้ากับชุดเหรออ๋อหยุดได้
ใช้เศษชิ้นส่วนนี้ให้ดี
ตัวอีไม่เคยลังเลที่จะฆ่าคู่ต่อสู้ดูท่าเขาจะชื่นชมนายนะ
เลิศครับ
ค่าแรงโน้มถ่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จี
อ่า
โอ้กิน
กินหน่อพฤกษา
หน่อพฤกษาเข้าไปหนึ่งหน่อ
โรเฟิง ดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ในหัวของนายเกิดขึ้นตอนที่นายบรรลุดาวเคราะห์ขั้นหนึ่งจำนวนดาวเคราะห์จะเพิ่มขึ้นไม่จำกัดตามพลังจิตที่พัฒนาขึ้นของนาย
พลังจิตของฉันบรรลุถึงขั้นสองแล้ว
อืม
วิชาลับ เทคโนโลยีขยายศักยภาพร่างกายสิ่งมีชีวิตในอวกาศ ดวงจิตคือพลังงานของชีวิตในรูปแบบจิตวิญญาณ
ศักยภาพร่างกายและพลังจิตมันเพิ่มขึ้น แต่ยังรู้ซึ้งในวิชาลับไม่มากพอเลยต้านตัวอีไม่ได้เลย
เออ
สวยใช่ เขาสวยแบบน่ากลัว
จริง มีความเก๋
ชุดเกราะเครือเศษเมฆหนังเครือเศษเมฆยอมรับผู้เป็นนายจะหลอมรวมกับผิวหนังผู้เป็นนายเปลี่ยนรูปร่างได้ตามใจกลายเป็นชุดเกราะสนามฝึกเศษอุกกาบาตทมิฬคือสถานที่เสมือนจริงที่ปปาถาสร้างขึ้น
ๆคำถาม
เมื่อเกิดจันทรุปราคาเพราะเหตุใดมองจากโลกจึงเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงคำตอบเพราะแสงสีอื่นถูกบรรยากาศโลกดูดซับเหลือแต่แสงสีแดง ตำนานอูเกิง
จบไปแล้วจ้า กลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้พักผ่อนไปใน อี พี ที่แล้วนะ
แค่หนึ่ง อี พี เท่านั้น
อันนี้มันคือการเหมือนแบบการฝึกซ้อมการฝึกฝนการพัฒนาตนของหลัวเฟิงที่จะเป็นระดับดาวเคราะห์
ที่สูงขึ้น
ที่สูงขึ้น ซึ่งมันไม่ง่ายเลยอีกแล้ว
คือการฝึกคือค่อนข้างจะโหดแล้วก็จริงจัง
คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นการจำลองจากจากตัวตัวละครตัวบุคคลจริงอ่ะนึกออกไหม
อืม
ตัวพี่ตัวอีตัว
ตัวตัว อี ไหมทุกคน
ตัว E
น่าจะตัว E
เนาะคือเขาก็คือเป็นแบบระดับเทพระดับท็อป
เป็นระดับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอมตะ
อมตะ
ซึ่งก็คือแบบพีคมากสุดแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือขนาดแค่เป็นแบบ feel แบบร่างคนนิ่งที่ใส่ความทรงจำเข้าไปก็คือโหดมาก
โหดมากจริง แล้วเขาศักยภาพของเขาคือเหนือชั้นมากแต่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะส่งผลให้ตัวของหลัวเฟิงได้รับการพัฒนาการอย่างที่สุด
ใช่เหมือนเหมือนอยู่ในสภาวะกดดันที่มันจะต้องสู้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ อะไรข้างในของแบบหลัวหลัวเฟิงอะมันแบบพัฒนาได้เร็วขึ้น
ใช่อย่างร่างกายเป็นร่างทองที่ไม่เคยหาได้แบบ
ร่างทอง
หายาก
ร่างทองอะไรนะตะกี้มีชื่อด้วย
จริงหายาก
ก็คือแบบคือหลัวเฟิงก็คือดูบรรลุ อะไรขึ้นมาอีกพลังจิตก็ขั้นสองแล้ว
ใช่
ที่ฝึกหนัก ก็ได้เห็นผลนะทุกคน ก็ น่าจะได้อะไรอีกหลายๆอย่างจากท่านผู้อาวุโสอย่างแน่นอน
จริงพอรู้สึกว่าการฝึกฝนมันอาจจะ ยังไม่จบง่ายๆมันเหมือนอย่างที่ปาปาถาบอกว่า นี่มันเป็นแบบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่าอย่างน้อยถือว่าเจ้าก็ทำได้ดีที่ทำให้ตัวของเขาตัวของ เจอมตะได้ รับการยอมรับ
ใช่เหมือน
แล้ว
เขาก็ดูมีความเอ็นดูในหลัวเฟิงขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยมีการแบบให้คำแนะนำหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะทุกคนก็คิดว่าหลัวเฟิงเราก็น่าจะเก่งขึ้นไปอีกบรรลุขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนเออคือแบบตอนนี้คือหลัวเฟิงค่อนข้างจะแข็งแกร่ง
มาก
ล้ำก้าวล้ำไปหลายๆคนเลยเนาะ
จริง
ก็
น่าติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างนะคะว่าว่าการฝึกฝนมันจะพานำพาเราไปถึงตรงไหนแล้วก็ได้กินหน่อพฤกษาไปอีกแล้ว
หน่อพฤกษาเข้าไปหนึ่งหน่อนั้นมันจะช่วยผลักอะไรในตัวของเรา
พลังต้องตุ้มแตกแน่นอน
จริง
แล้วตอนนี้ก็คือตื่นเต้นว่าพอเก่งขึ้นอ่ะแล้วศัตรูที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะเขาจะเป็นยังไงบ้างนึกออกไหม
จริงแล้วก็ต้องฝึกกับผู้อาวุโสไปอีกนานไหม
ใช่
หรือว่าจะต้องมีอะไรมาให้หลัวเฟิงทดสอบอีก
จริง
เพราะว่าดูจะไม่ง่ายเลยนะทุกคน
เนาะน่าสนุกน่าติดตามสุดๆ
จริงเส้นเรื่องคือพีคขึ้นเรื่อยๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอค่ะ
นะครับผมนะก็
รอติดตาม
เราติดตามกันต่อไปนะครับผมยังไม่จบอีกยาวไกลนะครับกับมหาศึกล้างพิภพนะทุกคนก็ไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใน อี พี หน้าจะวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย